สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสะบัดแบตนะครับ ลิเธียมฟอสเฟต ผมจะประกอบเป็น 10 12S นะครับ 1P นะฮะ อันนี้ติดไว้เพื่อ กันแบบเผลอลืมนะฮะ เผลอลืม งานเข้าเลยนะ ไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวเล็งต้องเล็ง เล็ง ให้ตรงก่อนนะครับ มาเริ่มกันเลยนะฮะ จะเอาแค่ประมาณ สามทีนะฮะ โอเค จะอยู่ไหมเนี่ย รู้สึกว่าตัวนี้จะนี่ไปหน่อย หนาไหม ค่อยๆทำนะฮะเพื่อความปลอดภัยครับ โอเค ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบมาก อันนี้ผมก็จะไม่ค่อยพูดนะครับ เฮ้ยผิด โอ้โหแรงเลย ต้องปรับเอานะฮะแล้วแต่ ทะลุ ทำไมทะลุอะ เปลี่ยนไม่เอา ก็ ถ้าเกิดว่าไฟมันแรงเกินมันก็ทะลุนะครับ เวลาไอ้นี่ก็ เอาลงให้มันตรงๆนะครับ พลิกอีกด้านนะครับ เช็คเพื่อความชัวร์ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค นะครับ มา ทำให้มันตรงๆ จะได้สวยๆหน่อย มีทะลุ โอเค เตรียมไว้แล้วนะคีมนะครับ เผื่อมีอะไรผิดพลาดมาจะได้ดึงได้ออกได้ทันนะครับ ลืม ผมไม่ใช่มืออาชีพนะฮะ แต่ว่า ทำไปตามภาษาผมนั่นแหละ นะครับ ค่อยๆทำไม่ได้ทำบ่อยนานๆที นะครับ ติดไหมเนี่ย ติด เตรียมคีมไว้เลยนะครับ เผื่อพลาดนะครับ เราไม่ใช่มืออาชีพ <laughs> ถ้ามีอะไรก็ แกะ ให้ทัน จะทะลุให้ได้เลยนะ ไฟแรงไหมปะ ก็ไม่แรงนะ เราระวังไอ้นิกเกิลตัวนี้ด้วย ระวังนิกเกิลอยู่ที่วางไว้เนี่ยด้วย เผื่อวางทับมาช็อต นะฮะ ประกอบทีไรเราไม่ใช่มืออาชีพนะ เราแม่งอยากเสียวอะ เนี่ย ไฟมันแรงไหมปะ หรือว่าลงไม่เสมอกัน เช็คอีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันผิดขั้วหรือว่าอะไร รู้เลยช็อตเลยนะครับ ช็อตให้เห็นเลยแหละ ดังนั้นเตรียมครีมไว้เลย นะครับ โอเคเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ spot เรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ทำไป ส่งเดชไปนะครับ บางทีก็ช็อตให้ดูบ้างอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือ spot เรียบร้อยละครับผมจะ ต่อไปก็จะเชื่อมนะครับเชื่อมสายนะครับบัดกี้ สายใส่นะครับแล้วก็ BMS นะครับ 12S ตัวนี้จะอยู่ที่ 38V บ้าง เดี๋ยวดูนะ ลืมนะครับ 3.2 คูณ 12S 38 นะครับ ใช้ยิงตรงเลยแบบตัวนี้นะครับ โอเคไหมฮะเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยว จะมา ถ่ายให้ดูตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ